ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้พี่มีตั้งค่าดีๆมาแจกอีกแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดีๆอยากได้ตั้งค่าโหดนะครับเนาะต้องเป็นคลิปนี้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งค่าดีๆตั้งค่าโหดนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับหลายคนเข้ามาแล้วถามตลอดเลยนะครับว่าพี่แจกตั้งค่าหรือเปล่าสัปดาห์นี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับทุกๆสัปดาห์พี่มีการแจกตั้งค่าแน่นอนนะครับเนาะและวันนี้นะครับก็มีตั้งค่าตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นตั้งค่า patch ใหม่ล่าสุดเลยนะครับเกี่ยวกับ patch นารูโตะเลยนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าคนไหนอยากได้ตั้งค่าตัวนี้นะครับเนาะก็รีบหน่อยละกันนะครับเพราะว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับก็คือติดหัวแน่นอน 100% นะครับเพราะว่าพี่ test 3ระบบมาแล้วนะครับทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับสำหรับการ test ของพี่นะครับเนาะก็คือ test คนที่ดึงหัวไม่เป็นดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างและดึงหัวเป็นเลยนะครับเนาะสำหรับคนที่แบบว่าดึงหัวไม่เป็นนะครับดึงไป10นัดเข้าหัวไป5นัดนะครับเนาะแล้วก็คนที่ดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างดึงไป10นัดเข้าหัวไป8นัดนะครับและคนที่ดึงหัวเป็นเลยนะครับเนาะดึงไป10นัดเข้าหัวไป10นัดนะครับเรียกได้ว่าติดหัวแน่นอน 100% นะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าดึงหัวเป็นนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนดึงหัวเป็นนะครับเนาะก็ยังติดอยู่5นัดอยู่ดีนะครับเนาะยังไงก็มีโอกาสติดหัวแน่นอนนะครับก็เรียกได้ว่าตั้งค่าดีจริงๆนะครับและอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าตั้งค่าก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งในการประกอบในการดึงหัวนะครับเนาะไม่ใช่ว่าเรามีตั้งค่าดีแล้วเราจะดึงหัวเก่งเลยนะครับทุกการแบบว่าดึงหัวต้องมีการฝึกฝนนะครับเนาะทุกคนก็ต้องได้ฝึกฝนนิดนึงนะครับเนาะและก็อย่างที่พี่บอกนะครับถ้าเรามีตั้งค่าดีเราก็มีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับเนาะเพราะว่าเราจะฝึกฝนง่ายแล้วก็เข้าหัวง่ายๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าตั้งค่ามีส่วนเกี่ยวแน่นอนนะครับมาเรามาตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับทุกคนอันแรกนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับพี่จะเริ่มจากการตอบสนองนะครับเนาะแล้วก็อันแรกนะครับเนาะพี่จะเริ่มจากทั่วไปเลยนะครับทุกคนสำหรับทั่วไปนะครับเนาะพี่จะใส่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าต้องตั้งประมาณไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนก็คือมาเดี๋ยวพี่จะบอกแล้วกันนะครับเนาะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็คืออันแรกนะครับเนาะก็ให้เราใส่อยู่ที่180นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ใส่ประมาณนี้ได้เลยนะครับอยู่ที่180นะครับเนาะถ้าทุกคนใส่ประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่ามันโคตรดีนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะตั้งตามพี่ได้เลยนะครับเราประกันมาติดหัวดีแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของกล้อง red dot นะครับสำหรับกล้อง red dot นะครับเนาะให้เราตั้งอยู่ที่165นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับอยู่ที่165นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของ scope คูณ2นะครับเนาะสำหรับ scope คูณ2ก็ให้เราตั้งอยู่ที่ 180 นะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับเนาะต่อมาเป็น scope คูณ4นะครับทุกคนก็คือเมื่อหลุดจากกล้อง red dot แล้วนะครับเนาะ scope คูณ4หรือว่าเมื่อหลุดจาก scope คูณ2แล้วนะครับ scope คูณ4จะเข้ามาช่วยเรานะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่170นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะรับประกันเลยนะครับว่าสุดจัดแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาเป็นลำกล้อง sniper นะครับเนาะสำหรับลำกล้อง sniper นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าให้เราตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่100นะครับเนาะก็ตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็มีตามนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าลำกล้อง sniper ก็มีแบบนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของมุมกล้องอิสระนะครับเนาะหรือว่ามุมมองอิสระนะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่นี่เลยนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะให้เราตั้งอยู่ที่ 90 นะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาการควบคุมนะครับเนาะสำหรับการควบคุมนะครับเนาะอันแรกให้ใส่เป็นเริ่มต้นนะครับเนาะแล้วก็อันที่ 2 ให้แสดงเมื่อ scope นะครับเนาะอันที่ 3 ให้เปิดนะครับเนาะแล้วก็อันที่ 4 ให้เปิดอันที่ 5 ให้เปิดนะครับเนาะแล้วก็อันที่ 6 ให้เปิดอันที่ 7 ให้เปิดอันที่ 8 ให้ปิดนะครับเนาะและนอกเหนือจากนี้นะครับเนาะทุกคนสามารถตั้งได้ตามใจเลยนะครับเนาะอยากตั้งแบบไหนอะไรไงนะครับก็ตั้งได้ตามใจเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่าตั้งค่าของพี่นะครับเนาะรับประกันเลยนะครับว่าคนไหนเอาไปใช้นะครับเนาะก็ดีกันทุกคนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากตั้งอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะจุดนี้สำคัญนะครับเนาะย้ำนะครับว่าจุดนี้สำคัญมากๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจุดนี้นะครับเรียกได้ว่าสำคัญสุดๆกันไปเลยนะครับเนาะก็ให้ทุกคนตั้งประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับมือถือที่แบบว่าหน้าจออีกเล็กนะครับตั้งอยู่ที่ 43 นะครับเนาะมีขนาดหน้าจอที่เปลี่ยนมารุ่นปัจจุบันหรือว่าที่ทุกคนเล่นอยู่ในตอนนี้ตั้งอยู่ที่ 53 นะครับเนาะและ iPad ในคอมตั้งที่ 63 นะครับเนาะก็ตามนี้ได้เลยนะครับเนาะตั้งง่ายๆลูกศรสีแดงคือตำแหน่งการวางปุ่มนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของกราฟิกนะครับกราฟิกแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับเนาะไม่แนะนำยากแล้วกันนะครับก็คือมือถือคนไหนรู้สึกว่าตัวเองมีมือถือไม่แรงนะครับเนาะก็ตั้งเป็นราบรื่นนะครับหรือว่ามือถือคนไหนนะครับที่เล่นไปแล้วกระตุกบ้างนะครับเนาะมาเล่นไปนานๆนะครับเนาะก็แนะนำเป็นราบรื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับเนาะส่วนคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่รู้สึกกระตุกเลยนะครับหรือว่ารู้ตัวเองนะครับเนาะว่ามือถือตัวเองนะครับแรงสเปคเทพอะไรประมาณนี้นะครับก็ตั้งเป็นมาตรฐานหรือว่าระดับสูงระดับ max ไปได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะส่วนเรื่อง DPI นะครับเนาะเอาเป็นว่าเรื่อง DPI ตามนี้ละกันนะครับเนาะ DPI LA ตั้งอยู่ที่ 120 dpi นะครับเนาะแล้วก็ DPI Android นะครับเนาะตั้งที่ 400 หา 900 DPI นะครับถามว่าไม่ตั้งได้ไหมได้นะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนไม่อยากตั้งก็ได้นะครับเนาะแต่ถ้าตั้งนะครับเนาะสำหรับคนที่แบบว่าติด DPI ไปแล้วต้องได้ตั้งนะครับเนาะก็มีแถมมาให้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับหลายๆคนก็อย่าพลาดแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าผล test ออกมานะครับเนาะเรียกได้ว่าเข้าหัวดีมากๆเลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะใน2จุดนี้นะครับก็มีประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะชอบคลิปนี้อยากได้คลิปนี้นะครับเนาะก็แนะนำแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ไปแชร์ให้เพื่อนต่อแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับเนาะถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สบายไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ละกันนะครับในส่วนของคลิปหน้านะครับเนาะหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ก็จะมานะครับเนาะแจกของฟรีๆละกันนะครับอาจจะเป็นคลิปตอนเย็นวันนี้เลยก็ได้นะครับสำหรับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับบ๊ายบาย